สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเชียร์เป็นและเพื่อนๆแฟนวันพันแมนทุกคนด้วยนะครับผมแกะโชว์ช้ากันรอเราใน EP นี้จะมาทำการแกะ One-Punch Man DXF Premium Figure Saitama Metallic Color นั่นเองครับทุกคนโอ้ย เหนื่อย โอเคครับทุกคนก็หลังจากที่เราเคยแกะตัวไซตามะแล้วก็ตัวจีนอสไปแล้วนะครับผมในวันนี้ผมก็ได้ไซตามะมาอีกหนึ่งตัวนะครับแต่เป็นสี metallic นั่นเองนะครับผมซึ่งสีนี้เนี่ยผมรู้สึกว่า มันคือร่างทองอะทุกคน <laughs> มันคือสีร่างทองอะแม่งใช่เลยอะมันคือร่างทองจริงๆอะทุกคนคือปกติสีเหลืองก็ว่าดูสวยแล้วนะคือร่างทองแม่งดูสวยกว่าเดิมเยอะขึ้นมากๆเลยทุกคนดูจากแค่กล่องนะ นะครับผมก็ก่อนจะไปดูกล่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe พี่ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะจ้าแล้วก็คอมเมนต์มาด้วยว่าแกะตัวนี้หรือยังหรือว่าเอ้ยตัวนี้มันดีเหมือนกันนะพี่อะไรเงี้ยคอมเมนต์มาได้นะครับผมมาเรามาดูกันตัวกล่องกันก่อนนะครับก็ตัวกล่องจะเป็นหน้าตาไซตามะเหมือนเดิมกับคลิปที่แล้วเลยเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ตรงนี้แล้วกันนะ นะครับผมจะใส่จีนอสกับไซตามะไว้ตรงนี้นะครับผม ซึ่งก็แน่นอนเป็นท่าเดียวกันเป็น act เดียวกันเลยนะครับนี่ใช่ act เดียวกันเลยนะแต่สีมันจะออกเป็นสีแบบ metallic นะครับผมซึ่งมันเรียกว่าสีทองก็ได้นะทุกคนแต่ว่ามันน่าจะเลื่อมทั้งหมดเลยอะ ผ้าคลุมน่าจะเป็นสีไข่มุกแล้วก็ตรงสีแดงตรงถุงมือก็น่าจะเป็นสีเลือดหมูนะครับโอเคถูกต้องตามลิขสิทธิ์นะจ๊ะมาแกะกันเลยดีกว่าครับทุกคนโอเคครับพอแกะออกมาก็จะมีฐานไซตามะนะครับผมแล้วก็ตัวค้ำของไซตามะนะครับแล้วก็มีผ้าคลุมไซตามะชุดไซตามะแล้วก็หัวของไซตามะนะครับผมก็เป็นไปตามคาดนะสีก็เป็นไปตามที่ผมคิดไว้นะครับผมก็มีอยู่หน้ากล่องอยู่เลยดีกว่า <laughs> แกะแป๊บนึง โอเคครับทุกคนก็เรามาดูหน้าไซตามะกันนะครับผมโอ้ยหน้าไซตามะจะเป็น ประมาณนี้นะครับผมซึ่งมันดูเข้มขึ้นนะ ทุกคนผมรู้สึกว่าหน้าไซตามะมันดูเข้มขึ้นนะครับผม มันดูตรงเนี้ยมันจะดูเข้มๆมีแรงเงาหน้ามืดๆนิดนึงนะครับผม หูเหอก็จะเลื่อมๆนิดนึงนะหูดูดิเห็นปะ เห็นปะหูจะเลื่อมๆนิดนึงนะครับผมส่วนหัวก็ มีความเหมือนจะเนียนกิฟแต่ว่าเขาก็พยายามที่สุดแล้วนะเว้ยทุกคนเนี่ยเขาพยายามที่สุดแล้วนะให้มันแบบให้มันเนียนกิฟอะแต่ว่ามันก็ยังมีความแบบตรงกลางนิดนึงแต่ว่าโอเคนะสวยใช้ได้นะครับผมไม่เลวร้ายนะจ๊ะต่อมามาดูที่ คลุมนะครับผมผ้าคลุมนี้ก็คือเป็นสีไข่มุกเลยทุกคนจากปกติที่มันเป็นสีขาวนะครับผมนี่เป็นสีไข่มุกเลยนะครับผมโอ้ เฮ้ย แจ่มว่ะแจ่มทุกคนแล้วมันจับแล้วมันแบบ เป็นยางเลื่อมๆนะครับผมอันเก่าผมจำได้ว่ามันเป็นเหมือนกับ PVC ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้มันเป็นยาง อันนี้เป็นยางเนี่ยเป็นยางนะครับผมโอเคมาใส่ตัวก่อนเอ้ยดูตัวก่อนแล้วกันนะดูตัวไซตามะก่อนนะครับผมนี่เป็นไงตัวไซตามะนะครับก็กล้ามเนื้อเห็นชัดเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเลยโอเค สีแบบ มันคือสีทองเลยทุกคนเห็นปะโอ้โหแผ่นหลังทุกคนเชี่ยโคตรเท่ดูกล้ามเนื้อตรงนี้ โคตรเท่นะครับแต่ก็มีลงสีแบบตกนิดๆนะเพราะว่า มันก็ต้องมีอ่ะมันก็ต้องมีพลาดบ้างนะทุกคนนะ ถึงจะเป็นพรีเมียมอะไรก็เถอะนี่นะครับผม ดูดิทุกคน มันเป็นเหมือนแบบโอ้โห ถ้าใส่กากเพชรเข้าไปนี่มันเท่ที่หมายเลยนะ ตัวมันจะดูแบบเลื่อมๆแบบมีกากเพชรอ่ะไอ้ สวยว่ะ เฮ้ยดูดิสวยนะถือว่าลงสีได้ไม่เลวนะมันเกยกันนิดเดียวเองนะทุกคนเข็มขัดก็เป็นสีทองนะครับผมสีดำก็เป็นดำเลื่อมๆนะทุกคนเห็นไหม โอ้โหเป็นไงตูดแห่งญี่ปุ่นนี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง เฮ้ยเอาเรื่องเป็นไงเอาเรื่องปะล่ะ เฮ้ยรายละเอียดยังดีเหมือนเดิมนะครับรายละเอียดดีเหมือนเดิมนะครับแค่เพิ่มเป็นสีเมทัลลิกซึ่ง ไอ้เหี้ย เพิ่มมาก็สวยอะทุกคนมาต่อแป๊บนึงนะครับผมตรงนี้ก็ต่อตรงรูสองข้างนี้เลยฝับ ไพ่ ผมจะต่อผ้าคลุมก่อนนะเพราะว่าผ้าคลุมเนี่ยมันยังไงเดีย มันต้องใส่ก่อนไม่งั้นเราจะใส่ยากถ้าเราใส่หัวไปแล้วเราจะใส่ผ้าคลุมยากนิดนึง ใส่ผ้าคลุมก่อนแล้วค่อยใส่หัวนะครับผม โอเคซึ่ง มันก็จะเป็นท่าปัดอย่างนี้ไว้ทุกคนแต่มันจะไม่โดนผ้าคลุมนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวค้ำผ้าคลุมเหมือนเดิมนะเป็นตัวค้ำผ้าคลุมเดี๋ยวก่อนเอากล่องออกนิดนึง ให้ทุกคนได้เห็นเต็มๆแต่ผมจำไม่ได้แล้วว่า ค้ำผ้าคลุมยังไงวะค้ำฝั่งไหนวะผมจำไม่ได้ทุกคน แน่ไงทุกคนพอต่อเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเฮ้ยมันเท่ว่ะมันเท่เลยทุกคน มันเท่มากๆเลยอ่ะเฮ้ยเท่เกินอย่างนี้ก็จะเท่เกินนะครับพี่น้อง เฮ้ยเท่เท่เท่เอาเรื่องเลยทุกคน เฮ้ย เอาว่ะพอเป็นสีทองผมถามว่ามันดูดีกว่าเดิมไหมผมรู้สึกว่ามันดูดีกว่าสีเหลือง <laughs> มันดูดีกว่าสีเหลืองว่าความรู้สึกของผมนะคือมันดูเท่แล้วมันดูมีแบบรัศมีออร่าที่แบบแม่งเป็นฮีโร่แบบคลาส S อ่ะพอมันเป็นสีเหลืองแบบหย่อยๆแล้วมันเหมือนแบบ <laughs> ถุงมือก็เหมือนถุงมือล้างจานทุกคน เออนะครับผมแต่พอมันเป็นอย่างเงี้ยพอมันเลื่อมขึ้นมาปุ๊บอะเอ้ยนี่มันคือฮีโร่คลาส S โดยแท้จริงอย่างนี้เลยเว้ยทุกคนจริงๆนะครับผมมันดูสวยขึ้นเยอะเลยแล้วกูจะปรับกล้องไปมาทำไมเนี่ยโอเคนะครับมาผมมาทำการให้คะแนนไซตามะตัวนี้นะครับไซตามะตัวนี้ผมให้อยู่ในระดับ Triple S ไปเลยนะครับผมครั้งที่แล้วกูให้เท่าไหร่ผมจำไม่ได้ว่ะแต่ครั้งนี้ก็ให้ Triple S นะครับผมเพราะว่ามันดีจริงมันดีจริงนะครับผมใครที่ยังไม่มีไซตามะตัวนี้แนะนำให้เก็บนะครับผมเก็บและยืนคู่กันผมว่าเท่ชิบหายนะครับผม ผมพยายามไปหาสีเก่ามาให้ทุกคนได้รับชมนะครับแต่ว่า <laughs> กูเก็บไว้ในลังไหนไม่รู้อ่ะทุกคนตอนย้ายบ้านอ่ะ แล้วมันเยอะมากอ่ะผมขี้เกียจหาว่ะทุกคน <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวทุกคนไปดูคลิปเก่าแล้วกันแล้วทุกคนก็เก็บเทียบทุกคนก็เปรียบเทียบเอากันเอาเองนะครับว่ามันแตกต่างกันขนาดไหนนะแล้วมันสวยแตกต่างกันไหมนะครับผม ทุกคนลืมบอกนะครับราคาไซตามะตัวนี้นะครับอยู่ที่480นะครับผมซื้อที่ร้านซินจูใกล้บ้านนะครับร้านลุงเจ้าเดิมนะครับผู้ใจดีนั่นเองนะครับผมที่ไต้หวันนะจ๊ะก็ปัจจุบันที่กูพูดทุกคลิปอย่างนี้ก็ยังคงมีคนถามกูอยู่ดีพี่ครับซื้อที่ไหนครับพี่ครับราคาเท่าไหร่ครับ ไอ้กูตอบไปหมดแล้วโอ้ยนี่จะพูดยังไง <laughs> โอเคครับผมก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะจ๊ะแล้วก็ใครที่ชอบไซตามะตัวนี้เหมือนกันหรือว่าได้ราคาประมาณเท่าไหร่หรืออะไรยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้นะครับมาคุยเล่นกันนะว่าไซตามะตัวนี้สวยกว่าตัวเดิมหรือว่าเอ้ยพี่ผมชอบแบบธรรมดามากกว่าตัวนี้มันดูเลื่อมเกินไปอะไรอย่างเงี้ยสามารถคอมเมนต์คุยเล่นกันได้ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผมสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรจริงแล้วบายบีมาตอนนี้วู้ สวัสดีครับทุกคน